ทำนายฝันมาอีกแล้วนะครับ คนไทยนะครับอยู่คู่กับความเชื่อนะครับ และเราเชื่อว่าเรามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเรา แต่เราจะสามารถสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างนั้นเนี่ยออกมาในหลายรูปแบบด้วยการดูดวงนะครับ และก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็เรื่องของการทำนายฝันครับ เรามาดูกันนะครับว่าการทำนายฝันตรงนี้เนี่ยนะครับฝันเนี่ยแบบไหนเนี่ยควรจะตีความเป็นยังไง เป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนั้นสามารถที่จะตีความออกมาในทางด้านโชคลาภหรือเลขเด็ดยังไงได้บ้างนะครับ อันแรกนะครับเรามาดูว่าฝันในเรื่องของตัว เกี่ยวกับฟันครับหลายคนนะครับก็มาสอบถามเยอะนะฮะทางตัวหมอมีน Channel แล้วก็ทาง LINE แอดนะครับว่า ในเรื่องของตัวฟันนั้นนะจริงๆเนี่ยถ้าตีความนะครับว่ามันจะออกมาเนี่ยเป็นรูปแบบไหนยังไงบ้าง จริงๆฝันเห็นในเรื่องของตัวฟันหักนะครับหรือว่าการถอนฟันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับฟันเนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพเลยนะครับนั่นหมายความว่าทางข้างบนนะครับทาง ด้านบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจจะมาให้เราเตือนเรานะครับในเรื่องของตัวการที่ให้เราดูแลในเรื่องสุขภาพนะให้ดีนะฮะถ้าเป็นฟันบนนะครับฝันว่าฟันบนหัก1ซี่นะครับอันนั้นเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วย ไม่ว่าเป็นตัวคุณนะครับหรือว่าในเรื่องของตัว ทางญาติต่างๆได้นะฮะถ้าเป็นหักด้านล่างนะครับฟันล่างเนี่ยกลับทายอีกแบบหนึ่งนะฮะนะครับถ่ายแบบลบเป็นลบเป็นบวกนะครับก็คือจะว่ามีในเรื่องของตัวที่เงินเข้ามานะครับหรือว่าได้รับโชคดีจากทางญาติผู้ใหญ่ครับส่วนถ้าไม่ใช่1ซี่นะฮะอาจจะเป็นในเรื่องของตัว2ซี่นะครับก็หลักๆฝันเนี่ยแปลกจะไม่หัก1ซี่ก็เป็น2ซี่นะฮะถ้าเป็น2ซี่เนี่ยครับเขาบอกได้เลยว่าอันเนี้ยอย่างเดิมไม่ว่าจะเป็นข้างบนข้างล่างเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวระวังปัญหาทั้งเรื่องของทรัพย์สินนะครับแล้วก็ปัญหาในเรื่องของตัวสุขภาพให้ดีนะฮะส่วนในเรื่องของคนที่ฝันว่าตัวเองถอนฟันคุดไม่ว่าตัวเองเนี่ยถอนฟันคุดหมดแล้วหรือยังหรือว่ายังไม่เคยถอนเลยทั้ง4ซี่นะฮะแต่ว่าถ้าฝันเห็นว่าถอนฟันคุดอยู่นะฮะบอกได้เลยนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณจะต้องระวังเรื่องของตัวดาวพุธมากเป็นพิเศษฟันคุดดาวพุธนะฮะดาวพุธก็คือเรื่องของการเจรจาเรื่องของการค้าขายนะครับช่วงนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการพูดเป็นพิเศษว่าพูดอาจจะไม่ค่อยเข้าหูใครหรือว่าปกติพูดธรรมดาแต่ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้ร่วมงานหรือว่าทางเจ้านายหรือแย่สุดเนี่ยก็เป็นปัญหากับทางเรื่องของตัวลูกค้าได้นะครับพูดตรงนี้อาจจะทำให้เกิดเสียเงินได้แต่ถ้าคุณมีสตินะครับหรือว่าปล่อยวางตรงนั้นนะครับและก่อนการพูดนะครับมีการคิดหรือว่าเจียระไนคำพูดที่ดีนะครับนั่นก็จะทำให้คุณสามารถที่จะ ระวังตรงนี้ได้เพราะว่าฝันนั้นเข้ามาเตือนเราแล้วนะครับผมว่าให้ระวังเรื่องการพูดครับส่วนเรื่องของตัวการตีความจากเลขฟันนะฮะไม่ว่าคุณจะฝันเห็นเรื่องฟันหลุดฟันคุดนะครับหรือว่าฟันร่วงอะไรต่างๆนะครับก็เลขที่จะเด่นนะครับก็คือเลข5นะครับเลข9นะครับแล้วก็เยอะนิดนึงนะครับเลข6นะครับแล้วก็ทางเลข7นะฮะสามารถที่จะตีความนะครับเป็นเลขนะครับได้เป็น596นะครับ597นะครับแล้วก็795นะครับส่วน2ตัวนะครับก็จะเป็น 99 95 นะครับแล้วก็ 55 แล้วก็ 99 ครับ ทุกครั้งที่นึกถึงความฝันนะครับ อย่าตีความเองหรือว่าอย่ารู้สึกที่แย่เองนะครับ ให้ติดตามช่องของหมอมีน Channel นะครับ หรือว่า add เข้ามาได้นะครับที่ @mastermean นะครับแล้วก็สามารถปรึกษากับหมอมีนได้นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ติดตามหมอมีน Channel ได้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามนะครับที่หมอมีน Channel ได้ หรือว่า add ไลน์มาที่ @mastermean ครับเจอกันครับ